สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับใจหวานเจี๊ยบนะครับรถมือ2คัดเกตเมนบุรีนะครับบายทอโต้คาร์นะครับนะวันนี้ผมมากับรถกระบะสีขาวมุก รถยอดฮิตนะฮะติดตลาดนะขวัญใจวัยรุ่นไทยตอนนี้ขวัญใจคนขับ4นะฮะเกียร์ออโต้นะครับก่อนไปชมคลิปการฝ่ายทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้าสนใจนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะทั้ง add ไลน์ทั้งโทรหาผมเบอร์นี้ได้เลยนะฮะรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆยังไม่ได้ล้างเลยนะครับถ่ายกันแบบให้ดูแบบดิบๆ body สวยๆเดิมๆนะครับนะอ่ะคันนี้นะครับ All New Isuzu D-Max นะ 3.0 Z Prestige นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้4 wheel นะครับขับ4นั่นเองนะครับนะคันนี้เป็นปี 2018 สีขาวมุกนะจะเห็นว่า รอบนี้ไม่เหมือนรอบไหนนะฮะรอบนี้ จัดทรงลงล้อทำปลายท่อมาให้เรียบร้อยนะฮะรถสวยๆแบบนี้นะฮะเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะครับไฟหน้านะได้เป็นโปรเจคเตอร์นะไฟหน้าแท้เดิมไฟ daytime นะครับนะไฟตัดหมอกจัดมาให้ชุดสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยเป็นของโรงงานนะตัวหนังสือโครเมียมและที่สำคัญคือนะฮะได้แต่งตัวหนังสือมาด้วยนะ V-Cross Sport นะครับนะโครงสร้างสวยๆเดิมๆสีขาวมุกนะครับในส่งตัวล้อเนี่ยนะได้เป็นล้อแม็กเลนโซ่นะครับขอบ18นะครับนะและยางปี 2021 นะสวยๆเดิมๆนี่เป็นไงฮะโครงสร้างภายในรอย mark รอยแต้มสียังอยู่ครบนะตัวหนังสือบันไดด้านข้างบันไดด้านข้างนะครับนะโครงสร้างสวยเดิมๆกระจกมองข้างไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยวสีเทาสวยๆนะครับที่เปิดเป็นโครเมียมนะฮะกันศาสตร์นะดีแม็กแหลกหลังคาด้านบนนะจัดมาให้ครบเลยและดูภายในนี่ดูเสาบีนะเสาบีน็อตไม่มีขยับเลยนะครับสวยๆและภายในเนี่ยพื้นเนี่ยจัดพรม diamond cut มาตั้งแต่เดิมอยู่แล้วนะนี่ภายในเป็นไงฮะตัวเบาะนะได้เป็นเบาะหนังนะครับสวยๆแบบนี้นี่สีน้ำตาลตรงกลางเป็น Kevlar ปักตัวหนังสือ V-Cross นะโครงสร้างภายในสวยๆเดิมๆครับนะรถเพิ่งเข้ามานะยังไม่ได้ล้างนะยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะดูภายในเป็นไงฮะห้องโดยสารกว้างๆนะครับนะนั่งได้กันทั้งครอบครัวแน่นอนนี่โครงสร้างด้านหลังสวยๆเดิมๆนะครับ Cross Leader นะครับล้อแม็กเลนโซ่ยางปี 21 สวยๆนี่ 4x4 เดิมโรงงานครับนะบันไดด้านหลังนี่ฮะเป็นแต่งเป็นแบบว่า กันชนมาให้เลยนะแล้วตรงนี้เป็นไฟแบบ LED ตอนถอยด้วยนะตอนถอยจะขึ้นไฟ LED ให้นะนี่มีที่ลากจูงให้ด้วยแล้วใส่ตัวหนังสือแต่งตัวหนังสือมาให้ V-Cross นะครับ กล้องหลังมีให้ที่เปิดเป็นโครเมียมนะครับแม็ก liner ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะไฟเบรกด้วย3ครีบฉลามมีให้ครบนะครับนี่ฮะ 3.0 Z Prestige DDI Blue Power นั่นเองนะครับนะโครงสร้างสวยเดิมๆนะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับนะตัวล้อแม็กนะตัวโครงสร้างเดิมๆสวยๆนะภายในนะครับนะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับว่าคันนี้จัดทรงลงล้อทำปลายท่อมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยผมบอกให้คันนี้ นะครับนี่ฮะ นี่ครับนะ นี่ เป็นไงฮะเป็นไงฮะหวานเจี๊ยบไหมฮะ หวานเจี๊ยบเลยนะใครหาอยู่นะผมบอกเลยว่าภายในเนี่ยครบเครื่องนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับได้เป็นจอ touch screen ด้วยนะฮะเชื่อมต่อได้หมดเลย Apple CarPlay นะครับ นี่เป็นไงฮะแล้วก็ได้เป็น Air Auto ตรงกลางเป็นดิจิตอลนะครับเกียร์ออโต้นะนี่เกียร์ออโต้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้นี่โหมดขับ2ขับ4ครับ 2 High 4 High 4 Low นะครับมีกล้องบันทึกหน้าจอมาให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆเดิมๆนะคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะฮะเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าเป็นไงฮะ สวยๆเลยคันนี้ หวานเจี๊ยบเลยนะเสียงนี่หวานเจี๊ยบเลยใครหาอยู่นะครับนะคันนี้ Isuzu D-Max นะ 3.0 Z Prestige นะครับ 4 ประตูนะครับนะ Cab 4 4WD ปี 2018 สีขาวมุกนะครับไมล์ 169,000 โลนะค่าตัว 639,000 บาทนะครับซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับรถ 4 ประตูเกียร์ออโต้ 4WD แบบนี้นะครับรถสวยๆจัดส่งลงล้อมาให้แบบนี้นะสามารถติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับใจหวานเจี๊ยบนะครับรถมือ 2 คัดเกตมินบุรีนั่นเองนะฮะบายทอโต้คานะครับนะฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะผมนะครับใจหวานเจี๊ยบนะฮะกับรถ V-Cross โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยสวยด้วยแล้วสีสวยด้วยนะสีขาวสียอดฮิตนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ